สวัสดีครับ ผมน้าโค้กไอ้บรรลัยนะครับ วันนี้เราพามาชม การเอาเรือขึ้น อันนี้ซื้อขายเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดงานไปแล้วนะครับบ่อสีบุญชัยมาปิดงานนะครับ ยกโดยติวเตอร์เคนนะครับใครสนใจติดต่อพี่ติวเตอร์เคนได้นะครับ เดี๋ยวดูการเอาเรือขึ้นสาลี่เองครับ นี่ครับจะย้ายเรือไปบ่อสีบุญชัยนะครับ เรือลำนี้38 เมตรนะครับ ปิดไปเรียบร้อยแล้วครับ เรือสภาพสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณเสี่ยบ่อสีบุญชัยด้วยนะครับ น่ารักมากครับพี่คนนี้ เดี๋ยวเรามาดูการเอาขึ้นกัน เยอะอีกพักหนึ่งอะ สำหรับใครที่ยัง ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็น อันนี้จะเป็นแพดันนะครับแพดัน 38 เมตร ทุ่นดีทุ่นยังไม่บุบเลยนะครับ ทุ่นยังไม่บุบเลยครับ สวยเรือลำนี้สภาพกริบมาก ดูการเคลื่อนย้ายเรือนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงวะ น้าโค้กรับจบเองงานนี้ <laughs> ไปดูเดี๋ยวก็จะลากเรือเดี๋ยวจะลากขึ้นมาในร่องนี้เดี๋ยวเขาจะลากขึ้นมาในร่องนี้ เดี๋ยวเขาจะลากขึ้นมาในร่องนี้แมคโครดันตรงนั้นออกไป แล้วก็ม้วนหัวเนี่ยม้วนเอาตรงปลายไอ้บูมเนี่ยขึ้นมาแล้วก็แมคโครลากแล้วก็ขึ้นรถซาลี่ออกไป เดี๋ยวดูการยกกันครับดูการยกกันครับ สำหรับถ้าคนที่เป็นแล้วมันก็จะง่ายครับแต่ว่าคนที่ยังพวกเราที่ไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยอะไรโอ้ยเฮ้ยเรือลำเบ้อเร่อมาเธอไอ้เฮียกูจะไปได้ยังไงวะใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เรือมันติดแห้งอยู่ โอเคเดี๋ยวพักๆหนึ่งเดี๋ยวจะมาถ่ายตอนที่ ยกเรือขึ้นเอาเครนขึ้นได้ เอามาแล้วเว้ยมาด้วยไม่ต้องพักแล้วเครนเอาแล้วครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นท่าเนี่ยเพราะแมคโครมันทำท่ามาแล้ว ทำร่องมาแล้วขุดร่องมาแล้ว อ๋อ เอาตูดขึ้นหรอวะ ต้องเอาตูดขึ้นนี่นะ เอาตูดขึ้น นี่ครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ไปแล้วครับคือยังไงนะครับแม่ยานาง ไปอยู่บ่อสีบุญชัยเขาดูแลดีแน่นอนครับ ไปแล้ว พื้นที่มันไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ น่าจะหิ้วตูดขึ้นมาแล้วก็แมคโครช่วย นี่น้องคนนี้มันก็ขับเครนได้นะเนี่ยขับเครนได้นะเก่งนะ ลูกเจ้าของน่าจะเป็นน้องติวเตอร์เจ้าของ โอเค เดี๋ยวเดินแป๊บนึงโอ้โหเฮียจะตกไอสัตว์กูตกไปกระเจียวถอกเลย เดี๋ยวขึ้นไปบนกองดินกัน แป๊บ ถ่ายแบบเรียวๆนะครับผมไม่มีการสั่นไม่มีอะไรกับคนอื่นแบบคนอื่นเขา ถ่ายแบบเรียวๆ เดี๋ยวมันจะขึ้นสาลี่คันนั้นอ่ะ ขึ้นสาลี่อ่ะ โหลากปุ๊บเอาขึ้นปุ๊บเอาขึ้นสาลี่เลยปึ้ง ง่ายๆ แต่สำหรับเราง่ายว่ะแต่คนนี้ไม่เคยมันก็ยากหน่อย